بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته คืนนี้เราจะอ่านหนังสือเป็นมุสลิมใครว่ายาก เขียนโดยอาจารย์อามินลอนะฮะฟิซอฮุลลอฮ์ในองค์ประกอบที่3ว่าด้วยเรื่องของการเคารพสักการะอัลลอฮ์ เพียงองค์เดียวและปฏิเสธสิ่งที่ถูกกราบไหว้อื่นจากพระองค์หรือก็คือในเรื่องของเตาฮีด อัลอูลูฮียะห์และก็ปฏิเสธของการชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำถามก็คือการกระทำใดที่ถือว่าเป็นเรื่องบาป ผิดบาปมากที่สุดในหลักการศาสนา การกระทำใดเป็นความผิดอันร้ายแรงที่สุดตามหลักการศาสนาคำตอบก็คือบาปที่ใหญ่ที่สุดในอิสลามก็คือการตั้งภาคีหรือภาษาอาหรับเรียกว่าอัชชิรก นะครับหมายถึงว่าการมีหุ้นส่วนนะครับการตั้งภาคีหรืออัชชิรกเนี่ยในตามภาษาหมายถึงการมีหุ้นส่วนหรือการมีมากกว่าหนึ่งนะครับซึ่งมันหมายความว่าการที่เราเนี่ยกระทำอะไรบางอย่าง ที่ล่วงล้ำสู่การสักการะการเคารพสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับคือเราเนี่ยอาจจะเคารพอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ไปเคารพสิ่งอื่นด้วยขอดุอาต่อสิ่งอื่นด้วยซึ่งสิ่งนี้ถือว่าเป็นบาปใหญ่ที่สุดตามหลักการศาสนาอิสลามเป็นบาปใหญ่ยิ่งกว่าการฆ่าคนอีก บาปจากการตั้งภาคีนั้นจะทำให้มุสลิมคนหนึ่งเนี่ยสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมได้เพราะว่าการทรยศต่ออัลลอฮ์การก่อกบฏหรือการทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงพูดไว้ในอัลกุรอานว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอันยุชรกะบิฮิวะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชา วะมัน ยุชริกบิลลาฮิฟะกัดฎัลละฎอลาลันบะอีดาแท้จริงอัลลอฮ์จะไม่ทรงอภัยโทษให้แก่การกระทำที่เป็นการตั้งภาคีแต่อัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้แก่ความผิดอื่นนอกเหนือจากนั้นสำหรับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และผู้ใดกระทำการตั้งภาคีขึ้นแก่อัลลอฮ์แน่นอนเขาก็ได้หลงทางไปแล้วอย่างไกลลิบ นะครับซูเราะห์ที่4อายะห์ที่116นะครับ ความหมายอย่างละเอียดจากโองการนี้มีอยู่ว่า กรณีที่บุคคลใดเนี่ยทำความผิด อะไรก็ตามที่ไม่ใช่การตั้งภาคีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำการอภัยโทษให้แก่เขาหากอัลลอฮ์เห็นว่ามันสมควรและตามแล้วแต่กรณีของแต่ละคนไปไม่ว่าเขาจะขออภัยโทษด้วยตนเอง ก่อนตายหรือไม่ก็ขออภัยโทษนะครับหรือไม่ขอหรือการขออภัยโทษของเขาเนี่ยด้วยตนเองก่อนตายหรือไม่ได้ขออภัยโทษก่อนตายก็ตามเพียงแต่ในกรณีนั้นอัลลอฮ์ทรงเมตตาหมายถึงว่าใครก็ตามที่อาจจะไม่ได้ทันขอเตาบะห์หรือขออภัยโทษก่อนตายแต่หากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาให้กับเขาแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะให้อภัยเขาหลังจากที่เขาตายไปแล้ว แต่ในกรณีของการตั้งภาคีนะครับหากบุคคลใดที่ตั้งภาคีและก็ตายไปในสภาพที่มีความรู้ในเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ไม่กลับเตาบะห์ไม่กลับขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนตายเช่นนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงยืนยันว่าอัลลอฮ์จะไม่อภัยโทษให้กับเขาอีก แต่หากผู้ตั้งภาคีได้ขออภัยโทษก่อนตายอย่างสุดซึ้งก่อนตายอย่างจริงจังขออิสติฆฟาร์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจังเตาบะห์อย่างจริงจังอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะทรงรับการอภัยโทษให้แก่เขาตามที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับแล้วคำว่านิยามสักการะหรือการกราบไหว้สิ่งอื่นนอกเหนือจากพระองค์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับการสักการะการกราบไหว้หรือการดูอาต่างๆเนี่ยภาษาอาหรับที่เรียกว่าอิบาดะห์ ตามความหมายของอิสลามมันมีความหมายที่กว้างกว่า การที่คนไทยเขาอุ่นเข้าใจการสักการะเนี่ยมันมีมากกว่าคนไทยเนี่ยจะเข้าใจกันโดยปกติถ้าเราพูดว่าสักการะเนี่ยคนทั่วไปจะคิดว่ามันเป็นการกราบ มันเป็นการสุญูด มันเป็นการบวงสรวง มันเป็นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหมฮะหรืออะไรทำนองนี้แต่ในอิสลามนั้นก็คือการสักการะสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์นั้นยังกินความไปถึงว่าการที่เราขอความช่วยเหลือจากผู้ที่ตายแล้วทั้งที่คนที่ตายมันไม่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือใดๆหรือการพยายามติดต่อ กับสิ่งเร้นลับเพื่อขอการช่วยเหลือเช่นติดต่อจากผี ซึ่งก็คือจินติดต่อจากชัยฏอนติดต่อจากยินเพื่อมาขอช่วยเหล่านี้ก็จะเป็นในเรื่องของการสักการะเหมือนกันการอิบาดะห์เหมือนกันและพฤติกรรมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบางทีอาจจะไม่ได้ขอแต่ปากพูดไป ว่าฉันขอต่อนี่นั่นนี่เจ้าที่เจ้าเขาอะไรประมาณนี้ไม่ดีทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือเป็นการสักการะหรืออิบาดะห์หรือจะเป็นชีริกนะครับดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำชับตรงนี้ว่าในซูเราะห์นะครับอัลฟาติฮะห์อัลฮัมที่เราอ่านตลอดว่าอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีนเราพูดกับอัลลอฮ์นะตอนที่เราละหมาดเราพูดกับอัลลอฮ์ว่าเฉพาะพระองค์อัลลอฮ์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์เคารพสักการะ และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราเนี่ยที่ข้าพระองค์เนี่ยขอความช่วยเหลือเราขอต่ออัลลอฮ์เราพูดกับอัลลอฮ์เสมอว่าเราเนี่ยมีแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเดียวเท่านั้นที่เราจะสักการะให้ดูอาให้ ดุอาหรือขอพรหรืออิบาดะห์ให้เพราะอัลลอฮ์เท่านั้นเราสัญญาอยู่ตลอด และด้วยกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่เราจะขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนี่คือเราสัญญากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดแต่ทำไมการกระทำของหลายคนที่ยังคงชีริกอยู่ การขอความช่วยเหลือนี้ถูกสงวนให้แก่พระองค์เท่านั้นต่ออัลลอฮ์เท่านั้นหมายถึงว่าการช่วยเหลือที่อยู่เหนือธรรมชาติหรือเหนือความสามารถของมนุษย์เนี่ยนะครับเราจะต้องขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นแต่หากเป็นการขอความช่วยเหลือที่อยู่ในความสามารถของมนุษย์ที่สามารถจะช่วยเหลือได้เช่นการขอให้ช่วยทำงานการขอให้ช่วยกวาดบ้านการขอให้ช่วยตากผ้าในลักษณะนี้มันเป็นความสามารถทั่วไปที่มนุษย์สามารถที่ จะทำได้อันนี้คือก็สามารถที่จะขอได้อย่างเช่นอบีขอให้ฮามีมนั่นช่วยไปเก็บขยะช่วยให้ไปทำความสะอาดลักษณะนี้ก็สามารถขอความช่วยเหลือได้เพราะอยู่ในความสามารถของเราแต่ถ้าสิ่งที่อยู่นอกเหนือความสามารถของมนุษย์ทั่วไปทำการขอลักษณะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการอิบาดะห์แล้วมันจะเข้าข่ายของการชีริกเช่นการขอให้คนตายเนี่ยช่วยเหลือนู่นนี่นั่นแบบเนี้ยคนตายไม่มีความสามารถที่จะให้การช่วยเหลือแต่ถ้าขอลักษณะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นนบีหรือคนดีคนไหนก็ตามหรือขอจากมาลาอิกะห์เพื่อให้ช่วยนู่นช่วยนี่ไม่ได้นะครับเราต้องขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวนะครับพระองค์เดียว คำถามต่อมาซึ่งเป็นประเด็นสุดท้ายของวันนี้ก็คือว่าแล้วการชิริกหรือภาษาอาหรับที่เรียกว่าการตั้งภาคีนั้นน่ะมันมีกี่ประเภทแล้วรายละเอียดของมันคืออย่างไรบ้างการตั้งภาคีเนี่ยมีอยู่3ประเภท การตั้งภาคีชิริกเนี่ยมีอยู่3ประเภทหรือ3ประเภทหลักดังนี้ก็คือที่1ก็คือการตั้งภาคีการชิริกทางด้านความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าการชิริกที่ด้านความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าเช่นเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยมีพระเจ้าอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ถือว่าเป็นชิริกแล้วหรือเชื่อว่ามีสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ที่สามารถจะให้ชีวิตได้สามารถจะทำให้คนตายได้เหล่านี้ก็เป็นชีริกในเรื่องในเกี่ยวข้องกับพระเจ้าได้หรือว่า เชื่อว่ามีสิ่งอื่นที่คอยควบคุมชั้นฟ้าแผ่นดินควบคุมน้ำฝนควบคุมกิจการต่างๆของโลกจักรวาลมีสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ถือว่าเป็นการชีริกเกี่ยวข้องกับความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าแล้วประเภทที่2คือเป็นชีริกที่เกี่ยวข้องด้านความเชื่อเกี่ยวกับคุณลักษณะของอัลลอฮ์ เช่นเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นที่เทียบเท่ากับมีคุณสมบัติหรือมีคุณลักษณะที่เทียบเท่ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นอัลลอฮ์ไม่ตายแล้วเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตอื่นหรืออะไรต่างๆไม่ตายด้วยเช่นกันแบบนี้ถือว่าเป็นชีริกทางด้านคุณลักษณะของอัลลอฮ์ เนี่ยมีสิ่งมีชีวิตหรืออะไรต่างๆที่นอกจากอัลลอฮ์ไม่เจ็บไม่ตายหรือรู้ความลับต่างๆถ้าเชื่อลักษณะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นชีริกทางด้านคุณลักษณะของอัลลอฮ์เพราะคุณลักษณะการไม่กินไม่นอนไม่เจ็บไม่ตายไม่ป่วยรู้สิ่งลี้ลับอะไรทุกอย่างที่เป็นความสามารถสูงสุดนั้นเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้นกลุ่มชีอะห์เขาอ้างว่าเขาเป็นมุสลิมนะกลุ่มชีอะห์ที่ด่าทอบรรดาซอฮาบะห์ด่าทอบรรดาซอฮาบะห์ต่างๆเช่นท่านอบูบักรนะครับบอกท่านอบูบักรเนี่ยนบีรับรองว่าเป็นชาวสวรรค์ท่านอุมัรนบีรับรองเป็นชาวสวรรค์แต่ กลุ่มของชีอะห์เนี่ยกลับด่าบรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้นนะครับและกลุ่มชีอะห์เองก็มีการตั้งภาคีเช่นนี้ด้วยเพราะกลุ่มชีอะห์เนี่ยอ้างตัวเองว่าเป็นส่วนหนึ่งของศาสนาอิสลามทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยกลุ่มชีอะห์เองเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องกับอิสลามเลยเนื่องจากกลุ่มชีอะห์เนี่ยมีความเชื่อว่าบรรดาผู้นำของเขาอ่ะอิหม่ามของเขาหรือผู้นำของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้นำทางจิตวิทยาเนี่ยสามารถที่จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้ทุกสถานที่รู้เวลารู้อนาคตซึ่งคุณลักษณะนี้เนี่ยเป็นลักษณะเดียวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ชีอะห์เชื่ออย่างนั้นการที่ชีอะห์เชื่อแบบนั้นเนี่ยถือว่าชีอะห์ตั้งภาคีหรือชีริกในด้านคุณลักษณะของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วหรือแม้กระทั่งในเรื่องของชาวคริสต์นะครับเป็นอีกพวกนึงที่ตั้งภาคีในลักษณะนี้โดยที่พวกเขามีความเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกับมนุษย์ดังที่คัมภีร์ไบเบิลได้ระบุว่าคัมภีร์ไบเบิลเป็นความคัมภีร์ของชาวคริสต์นะระบุไว้ว่าพระเจ้าทรงมีการพักผ่อนหย่อนใจหลังจากสร้างโลกเสร็จไอ้เนี่ยการพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยเป็นคุณลักษณะของอัลลอฮ์ไหม อัลลอฮ์ไม่พักอัลลอฮ์ไม่เหมือนมนุษย์ไม่พักไม่หย่อนไม่อะไรต่างๆอัลลอฮ์ไม่เหมือนลักษณะคุณลักษณะของมนุษย์ดังนั้นแต่พวกคริสต์เนี่ยมีความเชื่อลักษณะนี้แสดงว่าพวกคริสต์เองก็มีการตั้งภาคีลักษณะคุณลักษณะของอัลลอฮ์ไม่ถึงว่าเอาสิ่งอื่นมาเทียบเคียงหรืออัลลอฮ์อยู่ในร่างของมนุษย์อะไรประมาณนี้ถือว่าเชื่อแบบนั้นนะมีคนเชื่อว่าอัลลอฮ์อยู่ในร่างของมนุษย์พระเจ้าอยู่ในร่างของมนุษย์นี่คือเป็นการชีริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือแม้กระทั่งนะครับพวกคริสต์มีความเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยทรงต่อสู้กับมนุษย์ต่อสู้กับคนแล้วพระเจ้าแพ้ด้วยการชกมวยปล้ำ เนี่ยนี่ในคัมภีร์ของชาวคริสต์ดูคำใช่ไหมเนี่ยก็คือบอกว่าพระเจ้าเนี่ยคือไปชกมวยปล้ำกับมนุษย์และพระเจ้าแพ้ลักษณะนี้แบบนี้หรือพระเจ้าทรงนอนหลับและตื่นนอนพร้อมโห่ร้องเหมือนชายหนุ่มเนื่องจากเมาสุราลักษณะนี้นี่คืออยู่ในคัมภีร์ไบเบิลซึ่งถูก เนี่ยชาวคริสต์ยึดถืออะไรประมาณนี้ถือว่าการกระทำเช่นนี้ความคิดเช่นนี้ถือว่าเป็นการตั้งภาคีต่ออิสลามครับทั้งหมดเลย และประการสุดท้ายก็คือผ่านการตั้งภาคีทางด้านการปฏิบัติ อันดับแรกคือในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า 2 เป็นความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของพระเจ้า และก็ 3 เป็นการตั้งภาคีในด้านการปฏิบัติโดยการกระทำภาคีประเภทนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของมนุษย์ และจัดเป็นการตั้งภาคีที่พวกอาหรับปฏิเสธศรัทธาในสมัยของท่านนบีกระทำกัน พวกอาหรับหมายความว่าคือพวกเขาเองเนี่ยแม้ว่าเขาเนี่ยคือจะเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียวก็ตามทีแม้เขาจะเชื่อว่าอัลลอฮ์เท่านั้นเป็นพระเจ้าองค์เดียวก็ตามทีแต่พวกเขาเนี่ยคือกลับไปเกิดพฤติกรรมหรือกลับไปกราบไหว้สิ่งอื่นเทียบเคียงคู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยการที่เอาสิ่งอื่นนั้นเป็นสื่อกลางเป็นตัวแทนที่จะเข้าหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกทีหนึ่งซึ่งพฤติกรรมประเภทนี้เนี่ยนะครับเช่นนะครับไม่การตั้งภาคีประเภทนี้มันมีอยู่เยอะเลยเช่นการใส่เครื่องรางของขลังแขวนคออะไรต่างๆโดยใช้สิ่งอื่นหรือไม่ก็การขอดุอาการขอความช่วยเหลือจากสุสานคนตายหรือการขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งพาไสยศาสตร์พึ่งพาชัยฏอนมายากลหรือแขวนห้อยสัญลักษณ์ของศาสนาอื่นอย่างเช่นบางคนแขวนห้อยสัญลักษณ์ไม้กางเขนบางทีเราก็ต้องระวังบางทีมีสัญลักษณ์ไม้กางเขนที่เป็นแฉก เหมือนเครื่องหมายบวกเครื่องหมายมาก็เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์เราต้องระวังบางทีมันอยู่ในเสื้อ บางทีมันอยู่ใน เป็นไม้แขวนคออะไรต่างๆคือเราต้องระวังนะครับหรือดาวห้าแฉกหรือที่เกี่ยวข้องกับพวกพรรคคอมมิวนิสต์ดังนั้นคือเราเนี่ยอย่าใส่สัญลักษณ์ เดียวกับพวกที่ตั้งภาคีเช่นเมื่อกี้บอกว่าไม้กางเขนใช่ไหมของคริสต์ดาวห้าแฉกหรือบางคนใส่เสื้อผ้าเหลืองเหมือนโต๊ะจ่า รู้จักโต๊ะจ่าใช่ไหม ก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการปฏิบัติทางด้านการปฏิบัติคือการตั้งชีริกและก็เลียนแบบหรือเลียนแบบของคนที่ชีริกอะไรลักษณะนี้นะครับ หรือไม่ทั้งการไปเชื่อหมอดู การหมอดูอ่ะหมอดูก็คือแบบให้พอเราแบบสมมติว่าเรา ของหายอะไรบางอย่างเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเราก็ไปหาหมอดูช่วยดูหน่อยเปิดน้ำมาเอาไออ่านอายะอะไรสักอย่างนึงไม่รู้อ่านคาถาอะไรสักอย่างในน้ำปุ๊บแล้วก็ให้คนดูว่าของที่อยู่ตรงไหนตรงนั้นนี่คือเป็นการขอความช่วยเหลือจากชัยฏอนทั้งหมดเลยเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น อะไรครับเป็นชีริกหรือการเข้าร่วมพฤติกรรมอื่นๆของศาสนาอื่นๆเช่นการเข้าร่วมพฤติกรรมในเรื่องของลอยกระทง เนี่ยลอยกระทงเข้าไม่ได้นะ คริสต์มาสเข้าไม่ได้มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อต่างๆนี่จะถึงวันคริสต์มาสแล้วเราก็เข้าไม่ได้หรือเราไปที่วัดแล้วก็กลัววัดกลัวศาลเจ้า ศาลเจ้ารู้จักใช่ไหมพอเราไปมันมีบ้านเล็กๆตรงนั้นเขาเรียกว่าศาลเจ้าซึ่งถ้าเราไปนู่นเราจะไปกลัวแบบนั้นไม่ได้นะครับเราจะไปกลัวแบบนั้นไม่ได้นะครับหรือการที่เราเนี่ยไปติดต่อกับผี ก็มีอะไรลักษณะนี้ถือว่าเป็นเช่นเล่นผีถ้วยแก้วอะไรประมาณนี้ฮามีไม่เคยเล่นแต่ว่ามันจะมีพฤติกรรมที่เล่นผีถ้วยแก้วระวังนะครับตรงนั้นก็คือเป็นการเสี่ยงต่อการชีริกทางด้านการกระทำหรือการปฏิบัตินะครับ คำปฏิญาณตนที่เป็นมุสลิมที่เรากล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หมายถึงไม่มีพระเจ้าที่ถูกสักการะอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกเป็นคำสาบานว่าเราเนี่ยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการตั้งภาคีจากทั้ง3ประเภทโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเภทที่3ฉะนั้นผู้ใดที่ล่วงล้ำผู้ใดที่ก้าวล่วงผู้ใดที่ตั้งภาคีประเภทหนึ่งประเภทใดจาก3ประเภทนี้ถือว่าการปฏิญาณตนของเขาเนี่ยถือว่าใช้ไม่ได้โมฆะและทำให้เขาเนี่ยคือสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมอันนี้ครับคือวันนี้3ประเด็นที่เราพูดคุยกันในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่างองค์เดียวต้องขอความช่วยเหลืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวและห้ามละทิ้งการตั้งภาคีทั้ง3ประเภททั้งการตั้งภาคีที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อในพระเจ้าคุณลักษณะของพระเจ้าและเกี่ยวข้องกับการกระทำทั้งหมดขอให้เราเนี่ยคือหลีกห่างนะครับเรียนรู้นะครับประการต่างๆที่ทำให้เราตกศาสนาไว้เพื่อว่าเราจะได้ออกห่างและไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันอะกูลุกอลิฮาซะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์